กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมนาย Bon Ball แชนแนลกับเกมอะไรไปดูกันนะครับ โอเคป่ะ
สวัสดี วันนี้ก็อยู่กับเจ้าเรือ SMS นะครับ 25 นะครับ วันนี้ก็มาเล่นนะครับ X51 2 ลูกกับ DF17 1 ลูกนะครับ แล้วก็นะครับของเด็ดของเรานั่นเองก็คือตอร์ปิโดความเร็วสูงนะครับ มาถึงก็ดำน้ำหาศัตรูกัน โผล่มาก็เจอซัมวอลกันเลยลำแรกนะครับ ก็จัดไปดีครับ ขอยิงใส่หน้าหน่อยดิ โผล่ไปยิงครับ นี่ trick ของการเล่น X51 ของ S นี่ครับ SMX 25 นะครับ คือระหว่างที่คุณดำน้ำขึ้นเนี่ย คุณกดจรวดไปเลยครับ คุณกดจรวดไปปุ๊บ มันจะพุ่งขึ้นฟ้าไปเลยด้วยความเร็วสูง มันก็จะแบบเร็วมากนะครับ เพราะมันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะให้จรวดถึงศัตรูเร็วขึ้นนะครับ แบบศัตรูก็งงๆเฮ้ยทำไมจรวดพุ่งขึ้นบนฟ้าสูงจังวะ อะไรอย่างเงี้ย เหมือนสมัยแรกๆที่ X51 มาแล้วเราต้องแบบปล่อยขึ้นฟ้าให้มันดูเท่นะ ให้มันดูเร็วเนาะ แอนิเมชันมันเร็วขึ้นนะฮะ อันนี้เหยื่อของเรานะเจอร์ฟอร์ดนะครับ เราก็จัดไปนะครับ เขาเห็นเราแล้วโอเค เขาเห็นเราก็จัดไปครับ ไม่มีใครสนใจเรา เราก็ใส่ยับยับนะครับ มันเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องจัดการเรือ CV ให้เขานะครับ นะ ให้ทีมเราเองนะครับ มันเป็นหน้าที่ของเรือดำน้ำนะครับ จริงๆเราต้องจัดการเรือดำน้ำก่อนนะ แต่เราเนี่ยเป็นสายล่านะครับ จะไม่ใช่สายแบบเรือดำน้ำอ่ะนะ เราสายล่าแล้วนะครับ SMX 25 นะครับ จริงๆอย่าเอาไทเดนไปใส่ด้วยนะ แต่ก็เอาแค่นี้ก่อน โอเคจรวดเหลือนะครับ เอาไปใส่โอไฮโอแทนแล้วกัน อ้าว หายไปแล้ว ดำต่อครับ ดำผุดดำว่ายกันต่อ ก็ไปดิ โอไฮโอนี่เขาไม่ดำนี่บอกเลยเจ็บนะ บอกเลยไม่ดำนี่เจ็บหนัก เจ็บหนักแน่นอนนะครับ นะ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะ ผมไม่เห็นใจนะครับ คุณจะทำอะไรคุณไม่สนใจผมนี่คุณพลาดมากเลยนะครับ เพราะว่าผมบอกเลยว่าโคตรแรงนะครับ บอกเลย MS 25นะครับ 25 เนี่ยนะครับ กับ X51 ใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะครับ แต่ทำไมผมไม่ใช้3 burst เพราะว่าผมว่า2 burst ก็พอแล้ว อีก burst หนึ่งจริงๆใส่เป็น S500 ก็ได้นะครับ ถ้าใครกลัว CV นะครับผมใช้ DF17 กับ Swarmer ดีกว่า ถ้าจะเอานะครับ ผมว่ามันดีกว่านะครับ นะ Swarmer ก็ดีครับ ไว้กดเรือน้ำได้ แต่ใช้ X51 เพราะว่ามันจะได้ควบคู่กันขึ้นมาเนี่ยนะครับ ฟิวฟิวเห็นไหมครับ อ้าวจรวดเหลือไปไหนดีจรวดเหลือไปไหนดี อ้าว เรียบร้อยพอร์ตรอย่อนายเป็นเหยื่อเราแล้ว <laughs> เรียบร้อยเข้าไป 52,000 ครับ เน้นๆนะฮะ โอเคเราก็ดำไหมครับ เราดำได้เราดำไป เขาไม่เอา Swarmer มาสักคนเลยแปลว่าเราดำสบายนะครับนะกลับเข้าสู่ยุคดึกดำบรรพ์อีกรอบหนึ่งเราก็ spam missile ไปครับ สแปมไปรัว เห็นผลแล้วครับโอไอโอเริ่มแตกแล้ว นะครับขอเราฆ่าบ้างเถอะจริงๆทั้งซัมวอลเอยเจอร่าฟอร์ดเอยให้ว่าฆ่าบ้างเถอะ แต่พอเราย่อนายซวยแล้วแหละนะนายเจอเราเนี่ยนะครับนายเป็นผิวน้ำลำเดียวด้วย โอเคเราได้ค่านะครับได้ค่าโอไฮโอไปลำหนึ่งแล้ว นะครับเราก็ยิงไปต่อนะครับพอร์ตรอย่อนี่ น่าจะไม่ใช่ของเราว่ะ นะครับเขาน่าจะไปลุมพอร์ตรอย่อกันเราก็น่าจะเผด็จศึกเรือดำน้ำนะครับ เห็นไหมครับระหว่างดำน้ำมันก็ยังปล่อย missile ลูกสุดท้ายนะครับเพราะหัวมันสูงครับเรือลำนี้มันเป็นเรือหัวสูงนะ คนธรรมดาเล่นไม่ได้นี่ครับส่งไปครับ X51 ขึ้นฟ้าแบบนี้นะครับแป๊บเดียวถึงแน่นอนนะฮะ นะพร้อมกับ DF17 รุ่ม 70,200 หายวับไปกับตานะฮะ นะครับยิ่งกว่าปุยนุ่นอีกนะฮะหายไปเลยนะลอยไปเลยนะ ที่เหลือก็จะเป็นเรือดำน้ำเนาะเขาไม่โผล่แล้วก็ spam missile ไปครับเลือดเขาแค่ 200,000 นะไม่ต้องห่วงแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ขึ้น เพราะอะไรไหมครับ ไม่รู้จะทำอะไรยอมดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ 700,000 760,000แล้วสบายสบายครับ นะครับ ใครมีชื่ออยู่ในคลิปก็ขอแสดงความยินดีนะฮะ ได้ร่วมคลิปกับ SMX25 นะฮะจริงๆวันนี้ก็ผมก็กะไม่ทำคลิปหรอกแต่เห็นว่าเอ้ยของมันใหม่น่าลองก็เลยจัดให้เพื่อนๆหน่อยนะความแรงก็ใช้ได้เลยนะครับนะ โอเคดูดิ ดูดิอย่างเฟี้ยวอะครับพี่น้องโอ้โหอย่างแรง นะ800,000แล้วอะ จังหวะนี้นะครับขึ้น 800,000 ได้นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะเดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นไรทำไม damage ไม่ถึงล้านก็ไม่รู้นะ <laughs> จบไป 840,000 โคตรเฟี้ยวครับจบไป3ลำมาดูแมตช์ที่2กันต่อเลย เหมือนเดิมครับเราพยายามเล่นฉีกนะเล่นฉีกไปเล่นฉีกไปเพราะเราจะเป็นตัว spam missile นะครับจากระยะไกลก็ได้ระยะไกลก็ได้นะครับแต่เราก็เล่นแบบฉีกไปหน่อย นะครับเจออุชคอฟนะครับอลิเรานั่นเองนะครับ เรือดำน้ำเกลียดลำนี้มากนะครับแต่ไม่ต้องกลัวครับเราจะจมนายเลยเป็นลำแรกให้ได้เลยอุชคอฟนะครับ X51 พร้อม DF17 ไปหายนะครับเอ้ยทำไม damage ไม่ขึ้นวะ เอ้า จะบอกว่าลงน้ำหมดเลย บ้า โอ้ how อะไรเนี่ย how target this a carrier ก็ ไปเล่นกับบอทดิ <laughs> โอเคครับดาวดำต่อ ไม่รอช้าโผล่ขึ้นมายิงมันต่อเลยแล้วกันนะครับนะ ใครจะโผล่มาให้เรายิงครับนะฮะนาฮิบอบ ว่าไง เรือคีรอฟ เอาเจอยูเรียว่ะยูเรียต้องระวังครับมันเป็นเรือล่าเรือดำน้ำนะครับแล้วปกติถ้าผมเล่นยูเรียผมจะติดแบบเนี่ยอันเนี้ยนะครับ Mark 48ลูกนึงแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ฮิวนะมันแรงเนาะโอ้โหหนักๆแล้วบอกเลยหนักๆนะครับถ้าไม่หนีผมนี่โดนหนักบอกเลยเอาไปอีกลูกนึงนี่ครับ นะครับอย่างผมอย่างที่เหมือนที่ผมสอนเหมือนเดิมนะครับจะใส่ได้ทั้งหมด3ชุดนะครับ ขึ้นจากน้ำ1ชุดนะครับ ระหว่างรอ reload 1ชุดแล้วก็ดำน้ำอีก1ชุดอย่างเงี้ยครับแตกปุ้ม โอ้เรากดพูดีกว่าเราไม่เสี่ยงเสียเลือดนะฮะ เป็นไปได้พุใช้ไปเลยครับถ้าใช้ถูกจังหวะใช้ไปเลยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเสียของเสียของเสียของ มันต้องอย่างนี้ ก็มาดิครับใครไปไล่ต่อไปครับอันนั้นใครครับวายอะไรครับเนี่ยมองไม่เห็นนะแดดแสงจ้าเหลือเกินนะผมปรับสุดเนี่ย นะฮะใครมีวิธีปรับแบบไม่สุดแล้วแสงสวยๆบ้าง โอเค RF Rune นะ RF Rune เลยล่ะ RF Rider ไอ้ป้าเอ้ยทำไปได้นะครับ <laughs> ยิงไปก่อนครับตอนนี้เขาเป็นเป้าให้เรานะเขาอยู่ไกลนะครับซึ่งเขายิงเราไม่โดนหรอก นะครับเขาอยู่ไกลอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้พก swarmer มาด้วยดูสภาพแล้วนะเขาเลยไม่เสี่ยงกับเราเอ้ยไม่ใช่สิเขาไม่เห็นเรานี่หว่า <laughs> โอเคเรายิงไปต่อครับยิงไปรัวๆครับยิงฟรีนะยิงฟรี gaming นะครับยิงไปเลยฮะ ยิงไปเรื่อยๆครับตอร์ปิโดก็ปล่อยหน้าที่เขาทำไปนะครับขวาก็ให้เพื่อนเราจัดการเดี๋ยวเราจัดการไรเดอร์กับอีกลำหนึ่งข้างหน้าเราแล้วกันนะอีกลำหนึ่งเขาแอบไม่รู้เขากลัวอะไรเรานักหนานี่เขาโผล่มาแล้วเดอะวายเขาโผล่มาแล้ว โอ้เดอะวายเป็นไรเนี่ยโอ้มิสซูรี่พะโล้ไอ้นงแล้วมิสซูรี่อย่าไปอยู่ใกล้มันเดี๋ยวหาย เดี๋ยวหายในน้องนะถอยมาเร็วยิงใส่มันก่อนนี่ครับดำก่อนเลยครับดำโอ้ swarm ติด swarmer มาด้วย โอ้ติดการเรือดำน้ำได้ดีนะครับยังไงก็ต้องติดครับนะเล่นมิสซูรี่ยังไงก็ต้องติด swarmer เพราะว่าการเรือดำน้ำนะเป็นส่วนมากนะครับที่เจอจะแพ้เรือดำน้ำไง แล้วยามาโตะไม่มีจรวดไง นี่โดนแล้วไอ้บ้าเอ้ยไหม้กันเลยทีเดียว ผมไหม้กันเลยทีเดียวครับ ยังไงดีครับคุณวายขอยิงหน่อยนะคุณวาย นะ วายแตกไปซะไอ้วาย ไอ้วายเพื่อนเราอยู่ข้างหลังไหมเนี่ยช่วยผมหน่อยผมจะแตกแล้วโอเคได้อยู่ โอเคก็มาดิครับตอร์ปิโดไปเสริมอีก2ลูกไปลูกทำไป DF17 ไปไปครับไปครับ ระหว่างรอครับระหว่างรอเราเคลื่อนที่เร็วนะครับเราใช้โอกาสนี้เป็นประโยชน์นะครับใช้เขาให้เป็นประโยชน์กัน swarmer นะครับแล้วก็ปิดฉากก็เลยดีกว่านะฮะปิดฉากก็เลยดีกว่าจะปิดได้ไหมทำได้หรือเปล่าโอเคปิดฉากไปครับแต่เราไม่ได้ฆ่าโดนลาด ทำไมทำกับเราอย่างนี้วะ โอ้โนมากเลยนะครับอ่ะเหลืออะไรเนี่ยเหลือไรเดอร์ลำสุดท้ายนะครับไม่ติด swarmer มาอย่างนี้ผมบอกเละบอกเลยว่าเละเลือด300,000 กว่าก็เละ นะครับเรียบร้อยครับพะโล้ยายนงเพิ่งมาเห็นเราตอนนี้ทำอะไรไม่ทันแล้วแหละไอ้หนู เจ็บไปซะมอบเลยดีกว่า นะครับ DF17 X51 โอ้เองไม่เหลืออะไรพี่เป็นล้านแล้วเม็ดพี่เป็นล้านแล้วไอ้น้อง แล้ว damage ล้านกว่านะฮะ ซึ่งก็ใช้ได้สำหรับลำนี้เล่นขำๆได้เล่นสนุกได้ครับไป war ได้เอาเป็นว่าอย่างนี้ นะครับอ้าวจบซะแล้ว นะครับเพลินมากเลยแป๊บเดียวเองนะครับ ก็ว่าเซตนี้ก็ดีนะครับสำหรับเจ้า SMX นะครับ25นะ โคตรเฟี้ยวเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยู่เนาะก็ใช้เป็นเซตนี้ก็คุ้มอยู่นะครับเล่นมันอยู่นะครับ เล่นมันกว่า DF17 อีกนะบางทีนะครับโอเคก็จบกันไปสำหรับการ ทำ gameplay เรือ SMX 25 นะครับน้องๆแล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงนะฮะเดี๋ยวยังไงเนี่ยนะฮะ ก็พบกับผมได้ช่วงนี้ในคลิปก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็ส่วนในไลฟ์สดเนี่ยผมขอพักการทำงานไลฟ์สดก่อน นะครับเพราะว่าไม่มีเวลาส่วนตัวเลยนะครับยังไงจะกลับมาไลฟ์ให้อีกทีหนึ่งเมื่อพร้อมนะครับใจฟูแล้วจะกลับมานะจ๊ะ ยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยแล้วก็ยังไม่ทำ gameplay ใหม่ๆเลยยังไงจะทำวิดีโอ gameplay แบบสวยๆเป็น movie ให้ดูอีกทีหนึ่งเรามีพักพวกก่อนแล้วกันเนาะโอเคทุกคนไปละโชคดีเจอปืนนะครับฝากกด Subscribe และไลค์ด้วยนะจ๊ะ นะครับ ไปละสวัสดีพี่น้องประชาชนเนาะไว้เจอกันใหม่ภายภาคหน้านะช่วงนี้ลุงก็ไม่ค่อยโผล่หน้าโผล่ตามาให้ลูกๆหลานๆเห็นเลยพี่ๆน้องๆประชาชนคงคิดถึงผมมากนะยังไงก็เดี๋ยวเราติดตามผมว่าผมจะมีอะไรอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้องประชาชนทั้งหลายไปละโชคดีทุกคนเจอปืนนะเราจะทำตามสัญญา